สวัสดีครับ เจอกับออร์แกนอีกแล้วนะฮะ หายหน้าไปนานเพราะว่า เจอ Lockdown ที่เยอรมันครับ ก็ วันนี้ อาทิตย์แรกเลยฮะที่ได้ออกมาช้อปปิ้ง ก่อนหน้านี้จะมีแบบถ้าอยากเข้ามาซื้อของไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยต้องทำนัดก่อนล่วงหน้านะฮะ ถึงจะเข้าได้แล้วก็ต้องมีผล test โควิดด้วย แต่ว่าอาทิตย์นี้เขาเอ่อเปิดมาตรการให้เอ่อช้อปปิ้งได้ โดยที่ไม่ต้องมีนัด ไม่ต้องมี test โควิด ก็เลยจะมาประเดิมที่แรกคือ IKEA นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะมีวิธีการอะไร หรือเปล่า กับการที่จะเข้าไปช้อปปิ้งนะฮะ ตามไปดูกันเลยครับ
ปกติ IKEA จะมีทางเข้าหลายทางนะฮะ แต่เนื่องจากโควิดก็ต้องเพิ่มมาตรการกันไปนะฮะ จัดให้เข้าทางเดียว จะอยู่ด้านใน เดี๋ยวต้องเดินไปอีกหน่อยนะคะ ที่เห็นยืนต่อคิวก็เอาสินค้ามาเปลี่ยนหรือเอามาคืนนะฮะ
วันนี้มากับพี่สาวนะครับ
ถามเขาดิเขาให้คุยไหม
จะน่าจะได้
ไม่เจ๊แกก็บอกเขาไงว่าเธอนับฉันสองคนมาด้วยนะ
อ๋อ วิธีการเข้ามาไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็คือเปิด
ใช่เพราะเขาก็จะนับ
เปิดให้ช็อปได้ตามปกติ ก็แค่ เอ่อ รักษามาตรการคือ ใส่หน้ากาก เว้นระยะห่างเนาะ หลังจากถูก Lockdown มาเกินครึ่งปี ได้ช้อปปิ้งสักที ออกไหม
ออก
ไหน ขอเออออกไหม โอเค ไหน Hygiene Station เหรอ ก็ยังดีนะเนี่ย ยังมีให้ อ๋อ เอ่อ ก็คือในร้านอาหารของ IKEA นะฮะ จะต้องมี ผลตรวจโควิดก่อนนะฮะ ถึงจะเข้าไปนั่งทานในร้านอาหารได้นะครับ แล้วก็ใส่หน้ากาก อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องใส่หน้ากากนะฮะ
แน่นอนนะฮะ ผลตรวจก็ต้องเป็น negative นะครับ ถึงจะเข้าไปได้
ที่ IKEA จะมีบริการให้ตรวจโควิดได้นะฮะ
ก็จะเป็นไปตามมาตรการของสาธารณสุขเยอรมันนะฮะ ที่จะให้มีการตรวจ หาเชื้อโควิดแบบ Rapid Test ได้นะฮะ ให้กับประชาชนฟรี อาทิตย์ละครั้งฮะ เอาจริงก็ไม่ได้มาช้อปปิ้งอะไรมากมายฮะ ก็แบบอยากมาเปิดหูเปิดตาบ้าง
หลังจากไม่ได้มา หกเดือนละ เจ็ดเดือนสิ เจ็ดเดือนแล้ว ไม่ได้มาเหยียบ IKEA เนี่ย Lockdown ตั้งแต่ก่อนคริสต์มาส ความรู้สึกที่แบบมัน ไม่ได้ออกแบบไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ มันทรมานเหมือนกันนะ อาหารประจำ IKEA นะครับ ฮอทดอก หนึ่งยูโร ถูกมาก เดี๋ยวไว้แวะกินก่อนจะกลับบ้านนะฮะ นี่ มาได้ของด้วยครับ ถุง IKEA Frankfurt ที่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ของขึ้นสีเขียวนี่ได้เงินที่ออร์แกนหมด
ไอเนี่ยเหรอ อ๋อ ซื้อไปใส่ไข่ น่ารักดี โอเค เดี๋ยวจ่ายตังค์เสร็จ แวะกินฮอทดอกก่อนกลับบ้านค่ะ นั่น ฮอทดอกที่นั่น เขาไม่ให้กินที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกินข้างนอก ช้อปปิ้งเรียบร้อย ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ คลิปวิดีโอหน้าจะพาไปไหน คอยตามชมแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะฮะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ